สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับออมนะคะ กับรายการ Youpik Unbox แกะกล่องลองเลย แล้ววันนี้นะคะออมมีไอเทมพิเศษที่ต้องบอกว่าพรีเมียมมากๆ ที่จะมาแกะกล่องให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ นี่เลยต่างหูไข่มุกจากแบรนด์ Aurora นะคะ นี่กล่องสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันนะคะ ไปเลย นี่เลยค่ะ ต่างหูไข่มุกจาก Aurora นะคะ ดีไซน์นี้ต้องบอกว่าสวยหรูดูดีนะคะ ใส่ได้ทุกโอกาสเลย ไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาที่เราแบบไปเที่ยวทำงาน หรือจะต้องไปออกงานนะคะ ก็สามารถใส่ได้ และดีไซน์สวยๆแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ราคานี้จริงๆ ที่นี่ที่เดียวที่ Youpik นะคะ และพิเศษไปกว่านั้นต่างหูคู่นี้นะคะ เป็นสินค้าที่อยู่ใน Youpik Choice ใครที่อยากเป็น Youpikker อยู่แล้วนะคะ จิ้มเลยค่ะ เพราะว่าทันทีที่ซื้อต่างหูคู่นี้นะคะ ก็จะได้อัพการอัปเกรดเป็น Youpikker แบบสวยๆเลย คุ้มมากๆเลยนะคะ ทั้งราคาแล้วก็ได้อัปเกรดเป็น Youpikker ด้วย นอกจากนี้นะคะ สิทธิพิเศษของการเป็น Youpikker ค่ะ เราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากแอป Youpik นะคะ เพียงแค่แชร์สินค้าชิ้นนี้ต่อไปให้กับเพื่อนๆ ป้ายยาเพื่อนๆมาซื้อค่ะ แล้วพอเพื่อนๆซื้อตาม เราก็จะได้รับค่าคอม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทไปเลย ง่ายมากๆ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมไปซื้อกันได้ในแอป Youpik ค่ะ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าดีลดีดีลเด็ดสุดคุ้มแถมได้ค่าคอมด้วย Youpik แอปเดียวเท่านั้นนะคะ และใครที่ติดตามรายการของเราอยู่นะคะ รอบต่อไปจะเป็นไอเทมอะไรมาแกะกล่องให้ลองดูอย่าลืมติดตามกันได้กับรายการ Youpik Unbox แกะกล่องลองเลย แล้ววันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณสถานที่น่ารักน่ารักนะคะ กับร้านชาอุชิไมคาเฟ่ค่ะ ที่อนุญาตให้เรามาถ่ายทำคลิปสวยๆในวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้นะคะออมต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย